<coughs> ครับวันนี้ก็จะมารีวิวการ ล้างแอร์ ของ power buy นะครับ นี่เป็นคูปองล้างแอร์ของ power buy ก็จะเขียนว่าคูปองล้างแอร์1ครั้ง อันนี้ไปซื้อคูปองที่ ร้าน power buy ที่ โรบินสันมานะครับ แล้วก็นัดช่างไว้วันนี้ ว่าจะมาล้างแอร์เครื่องเดียวครับ เดี๋ยวล้างเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับแอร์เครื่องนี้ครับที่วันนี้นัดไว้ว่าจะล้างก็เป็นแอร์บ้านธรรมดาครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:10 ยังไม่มา รอต่อไป นี่ครับมาแล้วครับรถของช่าง power buy ก่อนจะทำช่างก็ไม่ลืมที่จะมาปิดเบรกเกอร์แอร์ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย พอถอดฝาครอบด้านบนออกช่างก็เอาไขควงมาขันน็อตออกเพื่อจะเอาฝาครอบชั้นในออกอีกทีนะครับ ก็จะมีช่างอีกคนหนึ่งอยู่ด้านนอกนะครับคอยล้างคอมเพรสเซอร์นะครับโดยฉีดน้ำล้างที่ตัวคอม ส่วนด้านในห้องที่จะล้างช่างเขาก็จะมีผ้าใบเอาไว้รอง ไม่ให้น้ำเลอะเทอะในห้องของลูกค้านะครับก็ดีเหมือนกันเนาะ ส่วนด้านนอกพอล้างคอมเพรสเซอร์เสร็จก็จะเอาผ้ามาเช็ดหน้ากากแอร์แล้วก็วางตากลมเอาไว้นะครับ ช่างก็จะใช้น้ำฉีดไล่ทำความสะอาด น้ำที่เหลือจากการทำความสะอาดก็จะไหลออกไปตามผ้าใบที่เขารองน้ำเอาไว้เนี่ย น้ำที่ไหลออกมาก็จะมีสีขุ่นๆหน่อยนะครับแสดงว่าแอร์ก็มีฝุ่นสกปรกเยอะ ขั้นตอนนี้ช่างก็จะใช้เครื่องเป่าลมเป่าซ้ำอีกทีนะครับ พอเสร็จแล้วช่างก็จะเอาผ้าใบที่รองออกนะครับแล้วก็เอาผ้าทำความสะอาดซ้ำอีกเล็กน้อย ประกอบฝาครอบกลับคืนนะครับ ตรงไหนเลอะก็เช็ดให้อีกครับ เช็ดเสร็จก็ประกอบใบพัดใส่กลับไปนะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงดักฝุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาฝาครอบด้านนอกมาประกอบใส่ ครับก็เอาไขควงขันน็อตกลับคืนครับ ทำความสะอาดอีกเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ปิดฝา พอเสร็จแล้วช่างก็จะมาเปิดเบรกเกอร์แอร์เพื่อจะไป test แอร์นะครับ การล้างแอร์วันนี้ก็เสร็จอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วช่างก็จะเก็บผ้าใบแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกเล็กน้อย ช่างก็แนะนำว่าให้กดปุ่ม powerful เอาไว้ เพื่อจะได้ให้มันเย็นเร็วๆ